อ่ะวันนี้ใครนอนใกล้หนู
เออ โยนเหรอ
ใครนอนใกล้หนู ใครนอนข้างข้างๆที่โรงเรียนใครนอนข้าง
ฮะ เจมี่
ๆอืมแล้วชี้ให้แม่ดูด้วยนะ ใครชื่อจิมมี่ แจมมี่หรือจิมมี่
จิมมี่
เหรอ แล้วใครนอนข้างขนมมาลูก
ฮะ อ่าอืม
ใครรอนนี่นอนตรงไหน
ฮะ ดึงดึงข้างอกชาย
อ๋อโปรดเหรอลูก
ปวดก็นอนข้างขนม
อืม พิงพิงอ่ะ
พิงพิงก็นอนข้างนิตา
ว้าว เก่งจังเลย
นิตาไปนอนฝั่งไกลๆนู่น
เด็กๆเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันปีมันเบียดกัน
อ๋อ ก็เลยต้องนอนห่างๆกันใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค แล้วต้องฉี่ฉี่ก่อน ก่อนถึงจะไปนอนใช่ไหมคะ ใครลุกไปฉี่ก่อน
หนู
อ่า ไปฉี่ก่อนให้เรียบร้อยค่อยมานอนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆกินนมหมดไหมลูก
ก็นั้นหนูก็กินนมไม่หมดเอง ก็เท่านั้น
อืม ต้องกินให้หมดนะ
อืม
คราวหลังต้องกินให้หมดเลย
หนูไม่ชอบ
เขย่าดูแล้วไม่มีเสียงต้องไปทิ้งนะ กินนมหมดจะได้นอนหลับยังไง หลับสบาย ตื่นมาก็จะได้สดใสร่าเริงใช่ไหมคะ เออ แล้ววันนี้ใครไปรับหนู
ป๊าป๊า
ทำไมแม่ไม่ไปรับอะคะ ทำไม
ก็ก็แม่ช้า
อืม
หนูก็เลยให้แม่ไปเลย
อืม
ให้พ่อมารับต่อ
โอเค แล้วหนูดีใจไหมลูก
ดีใจแล้วหนูก็รีบวิ่งวิ่งกลับบ้านกับพ่อ
อ๋อ แล้วไปไหนต่อลูก แล้วไปไหน
แล้วก็ไปเที่ยว
ไปที่ไหนไปซื้ออะไรคะ
ไปชี้กระโดดแล้วก็ไปชี้ปลาเผา
โอ้ไปกับใครลูก
ไปกับป้าป๋า
แล้วหนูกลับมาบ้านแล้วเจอใคร
เจอหมามี
เหรอ
ค่ะ
อืม
หมามีอยู่ที่บ้านหนูเอง
อืม แม่มาถึงเท่าไหร่ก่อนเหรอ อืม
แม่ขี่อะไรมา
ขี่รถไงคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ
อันสีดำๆของแม่ใช่ไหม
ค่ะ
มีอันสีดำด้วยนะ
ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืม แล้วหนูอะไรอีก แล้วหนูก็กินอะไร พ่อพ่อก็เอาอะไรให้หนูกิน
ฮะ พ่อ หนูรักคุณพ่อ หนูหนูพูดเรื่องกับพ่อกับพ่อแม่อยู่
อ๋อคุยให้แม่ฟังใช่ไหม
อยู่บนเตียง
โอเค
กับพ่อกับแม่